ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมากับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ว่างจากงานละครแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ภูซับเหล็กนะครับก็เป็นจุดชมวิวนะยอดนิยมเลย ก็จะมองเห็นวิวโดยรอบเนาะของอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีอยู่ในอำเภอเมืองเลยก็แบบใกล้อำเภอเมืองมากๆแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายนะตกปลาเล่นน้ำอ่ามีร้านอาหารริมอ่างนะก็เดี๋ยวนี้จะพาขึ้นไปดูบนภูนะว่าวิวสวยขนาดไหนใครยังไม่เคยมาก็ดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันตามมาแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านบนกัน
Wow.
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางขึ้นจุดชมวิวภูซับเหล็กจังหวัดลพบุรีครับเพื่อนๆนะ ในการขึ้นไปนะครับเราก็ต้องเดินทางเท้านะประมาณสามร้อยเมตรครับเพื่อไปชมความสวยงามของภูซับเหล็กนะเพื่อนๆนะ และที่นี่อีกหนึ่งอย่างเลยครับไม่มีค่าบริการเลยทั้งนั้นนะทุกอย่างคือฟรีหมดครับเป็นที่ท่องเที่ยวของชุมชนเนาะ ขึ้นไปเราก็จะเห็นวิวนะครับ ภูเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับเพื่อนๆอ่า วิวด้านล่างนะครับจะเป็นอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะเพื่อนๆนะแล้วก็จะมีวิวภูเขานะครับล้อมรอบไปหมดเลยนะครับสวยงามมากๆเลย แล้วอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนะครับยังทำหน้าที่ส่งน้ำให้กับวังนารายณ์นะครับสมัยก่อนเนาะอ่าซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่สำคัญมากๆนะครับ ในประวัติศาสตร์นะเพื่อนๆ
Okay.
แล้วตรงนี้ไปไหน
ตรงนี้เป็นทาง เป็นทางที่เขาเขาขึ้นไป
อันนี้อ่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติจุดชมวิว
เมตร
ภูซับเหล็ก
สามร้อยเมตรครับ
อ่าแล้วตรงนี้มันไปไหนน้อง
เพิ่งถามเมื่อกี้
นี่เป็นทางเก่า
อ๋อทางเก่าอันนี้ทางใหม่นี่อ๋อน้องคนที่นี่อ่ะ
ฮะ
ใช่คนที่นี่ปะ
ใช่เป็นไกด์พานำ
อ๋อเป็นไกด์
ไกด์พานำ
ตอนเราขึ้นมานะครับก็จะเจอกับ น้องๆชาวบ้านเนาะที่มาเป็นไกด์ให้เรานะเพื่อนๆนะใครที่สนใจก็ ลองติดต่อน้องเขานำเที่ยวได้นะครับเพื่อนๆนะในการขึ้นภูซับเหล็กนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ความรู้นะครับไม่มากก็น้อยเลย
พักก่อน
เหี้ยเริ่มเหนื่อยแล้วว่ะ
เออภูเขา ภูเขามันชันไง
นะ
มันไม่ใช่ทางแบบ
แต่มันจะขึ้นไปประมาณสามร้อยเมตรไง
ค่อยๆค่อยๆทะแยงขึ้นแต่อันนี้มันชันไปเลย
อ่ะ แต่เขาก็มีราวอะไรให้จับดีนะ ก็ ทางเดินมา ไม่ลำบากนะเพื่อนนะเขาเริ่มทำดีแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเขาจะกำลังจะทำราวจับเนาะ ตลอดเส้นทางเลยโอ้ยเหนื่อย เดินมาไม่กี่ร้อยเมตรเองนะเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ย สิ่งของที่ท่านนำมานำกลับ ทิ้งข้างนอกช่วยกันรักษาธรรมชาติที่งดงามนะ เป็นไงบ้าง
ขาสั่น ขาสั่นหมดแล้ว
เดินมาไม่กี่ร้อยเมตรขาสั่นแล้วเหรอ
ต้องพักเป็นระยะ
ก็เดินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนประมาณกี่เมตร
สามร้อยเมตรค่ะ ประมาณสามร้อยเมตร
ถ้าใช้เวลาก็ประมาณ
สิบนาที
สิบนาทีสิบห้านาทีเนาะประมาณนี้เนาะ
ใช่
เป็นเขาที่แบบลูกไม่ใหญ่มากนะเพื่อนนะแต่ว่าเห็นวิวด้านบนทั้งหมดเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนนะเพื่อนนะว่าสวยขนาดไหน เหนื่อยมากเลย เราเดินมาประมาณครึ่งทางแล้วแหละแล้วเราก็จะเห็นโดยรอบนะจะเป็นวิวเขาไปเลย
ใช่ เพราะว่า เขาทำเหมือนแบบเดินวนรอบเขาอะ
อืม อืม
วนตามตีนเขาจ้ะ
เราก็จะเห็นวิวนะรอบเขานี้ทั้งหมดเลยนะทุกมุมเลย แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับบนภูเนาะก็จะเห็นวิวนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมด้านบนกัน เหนื่อยมากเพื่อน
ร้อยเมตรทำไมมัน รู้สึก
ๆนี่ เรา
ไกลอย่างนี้
เหลืออีกสองร้อยเมตรเพื่อนๆเห็นป้ายแล้ว
อ๋อเราเพิ่งเดินมาร้อยเมตรเองเหรอเนี่ย
โหเดินมาร้อยเมตรนี่แบบโคตรไกลเลย เหนียว เหนื่อยยัง
ได้อยู่ เอาเรื่องอยู่
ได้อยู่ นี่ไปหาข้อมูลมาด้วยนะที่ภูซับเหล็กนี่สามารถขึ้นมากางเต็นท์ได้ด้วยนะเพื่อน แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่มีนะ เช่นไฟน้ำห้องน้ำนะครับ ตัดไปได้เลยนะ แต่สำหรับใครที่อยากจะอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เนาะ โอ้โหสามารถเอาเต็นท์ขึ้นมากางได้นะเพื่อนนะ เหนื่อยจริงๆอ่านี่ป้ายเห็นป้ายอยู่ริบๆละ อีกสองร้อยเมตรครับเพื่อนๆจะถึงยอดแล้ว
เขาทำให้หลายทาง
ก็กลางวันก็มาได้นะเพื่อนนะก็ไม่ค่อนข้างร้อนนะครับที่นี่ต้นไม้เยอะเพื่อนเลย ก็จะออกแบบแนวร่มรื่นแหละแต่เราจะเหนื่อยเพราะว่าร่างกายเราเองเนาะไม่ฟิตอ่ะ โอเคครับขึ้นไปดูสิ่งสวยงามด้านบนเพื่อนๆก็ที่นี่ภูซับเหล็กนะครับจังหวัด ลพบุรีครับเพื่อนๆใครที่ อยากจะมานะก็ ลองดูคลิปผมก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเนาะพื้นที่เวลาขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้
คงจะไปที่อื่นต่อไม่ได้แล้วล่ะ
ก็ ชันๆผมว่าเริ่มปวดขาแล้วเดินมาร้อยกว่าเมตรเอง โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดู ยอดได้เลยนะว่าสวยขนาดไหน ก็ใครที่สนใจจะมาภูซับเหล็กนะก็สามารถมาได้ทุกวันนะครับ ที่นี่ไม่มีอ่าค่าบริการอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมเหมียว
ใช่ค่ะ
ฟรีนะทุกอย่างฟรี
แต่ แต่ขึ้นมาแนะนำให้พกน้ำขึ้นมาด้วย
อ่าซื้อน้ำติดมาสักขวดนึงเนาะ ว่ามัน หอบเอาเรื่องอยู่
เหมือนข้างบนจะไม่มีห้องน้ำนะ น่าจะ
อ๋อข้างบนไม่มีห้องน้ำนะเมื่อนะ
ต้องทำภารกิจข้างล่างให้เรียบร้อย
ใครที่จะมากางเต็นท์นี่ก็ทำใจได้เลยไฟฟ้าห้องน้ำไม่มี ห้องน้ำคืออยู่ตีนเขา โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไป จุดแรกก่อน จุดชมวิวผากล้วยไม้นะอืม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ ดูหน้าเพื่อนเหงื่อแบบซก ตัวนี่เปียกไปหมด อ่าถึงแล้วครับจุดชมวิว ผากล้วยไม้นะโอ้โห จะบอกว่ามันเป็นแบบหน้าผาเลย โอ้ โอ้สวยมาก มีลมด้วย โอ้นั่นดู เห็นวิวเขา ร้อยแปดสิบองศาเลย อันนี้คืออ่าผากล้วยไม้นะ แต่ ภูซับเหล็กต้องขึ้นอีกเพื่อนๆอันนี้ให้ดู จุดชมวิวจุดแรกก่อน
Okay.
อ่าก็จะเป็นภูเขาหินปูนเนาะ เดินด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะเพื่อนนะ ตกไปนี่ขิดแน่นอน โอ้สวยมาก ก็ใช้เวลาเดินประมาณสิบห้านาทีอ่ะเพื่อนถ้าเดินแบบไม่หยุดเลยนะ เราขึ้นมา ดูวิวจุดแรกก่อนแบบนี้เลยอ่า โอเค ก็จะเห็นอ่ะพื้นที่เกษตรกรรมด้านล่างเนาะแล้วก็วิวภูเขาโอ้โหฝั่งนี้นะ แต่แต่ภูซับเหล็กอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปดูอ่าวิวเขาที่อยู่ริมอ่างอืมอันนี้คือจุดแรกโอเคครับเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกก่อนนะโอเค โอ้มีผีเสื้อด้วย ไหนดูผีเสื้อหน่อย อ๋อผีเสื้อผีเสื้อ ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาถึงยอดภูซับเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนะ ผมก็ใช้เวลาเดินประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ก็มาถึงประมาณเที่ยงพอดีนะเพื่อนนะใครที่จะขึ้นมาก็แนะนำมาตอนเช้ากับตอนเย็นดีกว่านะครับร้อนมากๆเลย นี่ เพื่อนๆเรามาถึงแล้วนะครับอันนี้คือวิวของภูซับเหล็กนะ ข้างล่างก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำซับเหล็กใช่ไหมเหมียว
ใช่ค่ะ
อืมนี่คือ ภูซับเหล็กจังหวัดลพบุรีเนาะอืมอ่างเก็บน้ำซับเหล็กนี่ก็เมื่อก่อนจะส่งน้ำเข้าวังนารายณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมก็เอาเรื่องอยู่นะเดินมาสิบห้าทีเลยโอ้โหแต่วิวแบบสวยจริงๆ แนะนำมาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นๆเนาะแดดร่มๆหน่อย
ยิ่งแดดแรงยิ่งเหมือนช่วย คูณสองอะเหนื่อยคูณสอง
อืมเหนื่อยคูณสองแต่เราจะเห็นว่าวิวเป็นวิวเขานะอยู่ตรงฝั่งนู้นอ่ะเออเขาหินปูนนะสวยเยอะมากเลย
เนี่ย
อืม
ไอ้นี่แน่เลย
ก็มีที่ถ่ายรูปหลายโซนนะฝั่งนู้นก็มีอ่าตรงนี้ก็มีแล้วฝั่งนี้ก็ยังเป็นอ่าผากล้วยไม้นะที่ผมพาไปเนาะ ก็สวยงามมากๆนะ แล้วก็เดินขึ้นมาไม่ลำบากนะประมาณสามร้อยเมตรแต่ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเคก็
อย่าลืมพกยาดมมาด้วยนะคะ
แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเนาะพกน้ำมาด้วยนี่ เราพกน้ำมาขวดนึง <laughs> โอเคนะเพื่อนๆนะเดี๋ยว ขอถ่ายรูปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเอามาโชว์นะว่ามันสวยงามขนาดไหนนะเพื่อนๆนะโอเค จุดที่นิยมกัน ที่จะถ่ายรูปนะก็คือจุดนี้แหละอืมแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นวิวเขาหินปูนเนาะนู่น ยังกับแบบเนินมาปางไง โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อน โอ้ก็โอเคนะเพื่อนนะสำหรับภูซับเหล็กเนาะก็วิวสวยมากเลยตอนนี้ก็ บ่ายสองครึ่งพอดีนะอากาศกำลังร้อนเลยร้อนไหม
สุดยอด
แต่ที่นี่สวยมากเนาะแล้วก็คนยังไม่ค่อยรู้จักนะอืมคนน้อยมากๆไม่มีค่าบริการอะไรทั้งนั้นอ่า
ใช่
แล้วก็สามารถขึ้นมากางเต็นท์ได้เลยนะเพื่อนนะจะมีลานให้ แต่ว่า มันก็จะไม่มีห้องน้ำไม่มีไฟฟ้าเนาะอืมต้องทำใจนิดนึงอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะลำบากหน่อยอืมแต่ว่าด้านล่างตีเขาตีนเขานะเขามีห้องน้ำให้นะ แต่ก็ต้องเดินไกลมากๆนะครับประมาณสามร้อยเมตรนะเหนื่อยเลย ไม่ใช่ทางอ่าทางลาบเนาะอืมเป็นทางขึ้นขึ้นเขาอ่ะเออ
ทางชัน
ก็จะลำบากสำหรับใครที่จะมากางเต็นท์เนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอืมภูซับเหล็กเนาะโอเคก็คลิปนี้ครับเป็นประโยชน์ใครนะก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับอ่าก็ไปก่อนนะครับสำหรับ ภูซับเหล็กเนาะจังหวัดลพบุรีนะใครที่อยากมาก็ลองมาดูกันสวยมากๆ
Wow. Okay.